สำหรับตัว SET 50 DW นะครับของค่าย 41 ก็ long call ครับ SET 50 41 C2312B ผมคิดว่ายัง long call เก็งกำไรวันนี้ได้อีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าโมเมนตัมของการไล่กลับเมื่อวานมันเจ๋งจริงครับ นะครับ MTC เมื่อวานยังมาคิดเอาเองดิ นะครับตอนแรกก็อืดๆใช่ไหมนะครับสุดท้ายก็วิ่งเลยนะครับเป็นอย่างที่คิดเลยว่าโมเมนตัมของการกลับคืนเนี่ยมันมาแล้วนะฮะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยว KBank ผมเชื่อว่าก็จะมานะครับส่วนสผเนี่ยจะมีย่อๆบ้างไม่เป็นไรนะย่อมาก็รอซื้อเพิ่มก็แค่นั้นนะครับ แต่อย่าง MTC ผมว่าถือต่อ KBank ถือต่อแล้วก็หุ้นที่ผมคิดว่าน่าจะไปได้นะฮะในวัน2วันนี้ก็คือนี่เลยนะฮะ KCE นะฮะ เก็งต่อได้เลยนะครับแล้วก็หรืออาทิตย์หน้าจะมาผมว่าพองบออกแล้วมันก็มีการเปิด outlook ที่ค่อนข้างดีนะครับเวลามีงบออกแล้วเปิด outlook ดีทีไรมันจะเป็นรอบ cycle ของ KCE ที่จะขึ้นได้ยาวๆนะครับ BH เนี่ยเราคุยกันตั้งแต่เมื่อวันก่อนจำได้ป่ะตอนที่ผมอยู่ที่เขาใหญ่หรือคุยตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ละตอนที่มันโพร่งขึ้นมาอย่างเงี้ยผมบอกแล้วว่าน่าเอา บอกมาตั้งแต่วันนี้เลยบอกตั้งแต่วันเนี้ยแต่ที่มันขึ้นมาเนี่ยน่าเอานะฮะก็ขึ้นมาแล้วก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่มี BH ฉะนั้น BH แล้วทำไงต่อคุณก็ตาม BDMS ไปดิ ไม่มีอะไรเลยก็เดี๋ยว BMS ก็คงขึ้นตามมาได้นะครับรวมไปถึง BCH ผมว่าก็เก็บเก็งกำไรได้นะครับสรุปแล้วก็ BH BDMS BCH KCE นะครับวันนี้น่าเล่นนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเมื่อวานก็มีงบหลายตัวที่ออกมานะครับคือ จะสังเกตว่าถ้าเกิดคุณไปดูงบเขาอ่ะมันจะมีตารางที่ให้เห็นใช่ป่ะไอ้รูปงบอ่ะ ขาดทุนเยอะมากในไตรมาส2แต่ถ้าเกิดคุณไปย้อนดูไตรมาสก่อนหน้านี้โอ้โหแม่งบวกดีทุกไตรมาสทำไมตัวเลขมันกำไรเยอะอะไรขนาดนั้นวะธุรกิจขาย อันนี้แล้วก็ธุรกิจไปเน้นเรื่องการเงินพยายามไปออกโทเค็นอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันดีนักหนากำไรเยอะตอนนี้ทำไมอยู่ดีมันกำไรขาดทุนขนาดนี้เป็นเพราะว่าอยากกินสุกี้เยอะเหรอ นะครับ <laughs> ไปอยากกินสุกี้เยอะเหรอ คือ แปลว่ามันฟ้องภาพว่าไอ้กำไรที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะ มันดูแล้วมันไม่ได้มา มันไม่ได้มาด้วยความแข็งแกร่งจริงๆมันเป็นสไตล์ของธุรกิจที่จะแผ่ขยายกิ่งก้านสาขาโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องการโตจากลำต้นนะครับ พอคุณแผ่ขยายกิ่งก้านจากสาขาแปลว่าคุณจะต้องการโตแบบ non organic พอคุณต้องการโตแบบ non organic คุณจะโตแบบนั้นเพื่ออะไรวัตถุประสงค์ของการโตแบบนั้นเพื่ออะไรร้อยทั้งร้อยร้อยทั้งร้อยฟังดีๆนะร้อยทั้งร้อยของการเติบโตแบบพยายามที่จะโตไปซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่สร้าง story เยอะแม่งปั่นหุ้น ต้องการสร้างราคาหุ้นทั้งนั้นร้อยทั้งร้อยบอกได้เลย นะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเขารุนแรงเลวร้ายถึงขนาดเป็นแบบสตาร์กนะฮะอันนั้นน่ะคือแย่สุดๆก็คือปลอมแปลงงบเลยไม่ได้เรียกว่าตกแต่งเลยนะนั่นคือปลอมเลยนะฮะแต่ในกรณีของไอ้หลายๆบริษัทที่มันเป็นหุ้น corner เนี่ย หมายความว่าพอเขาสร้าง story มันจะมีกำไรเข้ามาเป็นพักๆจากการไปรวมจากกิจการนู้นนั้นนี้หรือมีธุรกิจใหม่ๆรายได้มันจะเข้ามาดีในช่วงเวลาแรก หรือเขาอาจจะกะว่าปีนี้มันจะมีรายได้เท่าไหร่เขาก็มีการโยกรายได้หรือโยก backlog อะไรต่างๆมามันจะทำให้ช่วงเวลาหนึ่งๆอ่ะมันจะมีงบที่ดีมาก แล้วก็จะเป็นโอกาสให้กับบรรดาพวกเซียนหุ้น นะเซียนหุ้นนะฮะหรือเพิ่งสถาปนาตัวเองเป็นเซียนหุ้นนะฮะหรือเจ้าของหุ้นหรือผู้บริหารเนี่ยรวมตัวกันนะครับช่วยกันไล่ซื้อหุ้นนะ ใครเห็นโอกาสก็ขอ margin แล้วก็ไล่กันขึ้นไปพอทำเป็นแบบนี้หุ้นมันก็ขึ้นไปได้เป็น 50% 100% ในเวลารวดเร็วแต่ถามว่าตัวเองได้กำไรอย่างๆเพราะช่วยกันไล่ ไล่เพื่ออะไร ไล่ก็เพื่อหลอกคุณให้เข้าไปตามไง เพราะว่าอะไรครับของมันจะดีได้ก็คือภาพลักษณ์มันต้องดีบวกกับข่าวดีแล้วคุณก็เข้าไปตามเขาก็กะจะเช็คบิลคุณเว้ย แต่ด้วยความที่มันมีจุดอ่อนว่าวิธีการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วอาการโยกงบเนี่ย มันจะไปถึงทางตันซึ่งเรื่องนี้ผมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วจำได้ว่าตั้งแต่ตอนมีเรื่องสตาร์ทผมก็จะเล่าให้ฟังและเล่าให้ฟังกับหลายสื่อหลายสำนักว่าเมื่อมันมาถึงทางตัน พอมันมาถึงทางตันเสร็จปุ๊บเนี่ยวงก็แตกดิ คนที่แบบขอ margin มาเขาก็รู้ทันทีว่าไปต่อไม่ไหวก็จะรีบเลิกกันก็จะมีบางคนเนี่ย วงแตกนะรีบขายก่อนไอ้คนที่ยังค้างอยู่ก็จ่อยเลย <coughs> ขอ margin มาเยอะมันก็จะจนลงเร็วมากจนลงเร็วมากตัวเองก็ยังถืออยู่ใช่ไหมครับแล้วเรื่องก็จะค่อยๆเฉลยเรายังไม่รู้หรอกว่าทำไมหุ้นมันถึง corner แตก แล้วเราก็ยังไม่รู้หรอกทำไมมึงต้องออกมาโวยวายด้วยนะครับอ่ะแล้วพอมันแตกไปเรื่อยๆมันก็จะมาเฉลยอย่างที่งบไงตอนแรกเขาก็จะแบบว่าโอ้โหคนไม่รู้จริงมันทำมาเป็นพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็โวยวายออกมาใช่ปะสุดท้ายแล้วก็จะเห็นได้จากงบไงว่าที่ผ่านมาคุณเล่นแล้วตกเต็กมาตลอด มันไม่เรียกว่าตกเต็กหรอกมันไม่ถึงขนาดแบบว่าปลอมขึ้นมาแต่ว่า คุณแบบไม่ได้ตรงๆอ่ะ ไม่ได้ตรงๆมาตลอดแล้วตอนนี้เรื่องมันก็มาเฉลย นะครับเราก็เฉลยมา2ไตรมาสแล้วแหละ เละ อ่ะแล้วเอาเฮ้ยปีที่แล้วยังบอกว่าดีๆอยู่เลย แล้วทำไมตอนนี้มันเละจังวะเศรษฐกิจก็ฟื้นตัวเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะ GDP ปีนี้ 3% แล้วทำไมมันเละอ่ะ เข้าใจไหมฮะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องกำลังจะบอกคุณว่าอย่างที่ผมบอกว่างบหน้าสดมันกำลังออกมาตอนนี้เรื่อยๆใครก็ตามที่เคยมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเนี่ยผู้ตรวจสอบบัญชีก็จะไม่ยอมละมันก็จะเห็นอัตราการติดลบที่รุนแรงมากนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มองในอีกมิติหนึ่งก็ดีเราก็จะได้เป็นช่วงเวลาที่ได้ดูแล้วว่าใครดีใครแย่ใครไม่โอเคก็ช่วงเวลานี้นั่นแหละนั่งดูไปเรื่อยๆนั่งดูไปเรื่อยๆเลยนะฮะจะเป็นช่วงเวลาแบบว่าที่ได้เห็นของจริง นะฮะ เลวร้ายช่วงเวลาแห่งความเลวร้าย ของหลายๆตัวเราก็จะได้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเมคนี่หว่า ใช่ไหมครับมันเมคนี่หว่า โอเคนะครับ ในอีกมุมหนึ่งแปลว่าตอนนี้ถ้าเกิดงบใครออกมาแล้วโอเคเนี่ยมันเลยดูน่าสนใจในการเข้าไปยุ่งเช่นบำรุงราษฎร์เช่น KCE นะใครก็ตามที่งบมันดูมีอาการจะฟื้นหรือ MTC อย่างเงี้ย คือมันใช่เลยนะในช่วงเวลานี้ที่ผู้ตรวจสอบบัญชีเข้มงวดขนาดนี้นะครับมันเลยน่าสนใจไงในบรรดาพวกบริษัทที่มันแบบงบมันโอเคหาหน้าด้วยก็ได้ครับ นะครับ มีคนถามว่า SPX NDX พุทต่อไหมพุทสิครับวินาทีนี้วันนี้ก็ไม่น่ารอดหรอกนะฮะหรือต่อให้มันไม่ลงผม ว่าพุทอยู่ดีอ่ะ มันต้องพุทนะครับ ก็เอาพุทนะฮะ SPX 41P 2312A เอาต่อเนื่องนะฮะเมื่อวานเราก็กำไรมาแล้ว 4.55% นะครับถือพุทกันไปต่อเนื่องนะครับถ้าเป็น NDX ก็เอาอะไรครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ